ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงมีโอกาสได้สนทนากับสหธมิก ในหลายๆครั้งแล้วก็ในหลายๆท่านอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วทุกท่านก็จะรู้ว่าตัวเองนี่ก็คือแพ้เรื่องโทรศัพท์ แพ้เรื่องสื่อโซเชียลต่างๆ ครั้งที่มาปฏิบัติใหม่ๆอย่างเงี้ย ท่านไม่ได้เล่นโทรศัพท์ ท่านไม่ได้ดูโซเชียลอะไรต่างๆเงี้ย ท่านภาวนาอยู่ในระเบียบข้อวัดเนี่ย ท่านจะสามารถทำกรรมฐานนี้ให้เจริญขึ้น ท่านรู้ตัวท่านเลยว่าสมาธิท่านก็ตั้งง่าย แล้วตัวท่านเองก็ไม่ไปรับข้าศึกอะไรเข้ามา ท่านก็จะทำอยู่ในระเบียบวัดอยู่ในแต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ย ท่านทำไม่ ท่านทำไม่ขาด ได้เวลาไหนที่มาทำกรรมฐานท่านก็มา ได้เวลาไหนไปบิณฑบาตท่านก็ไป แล้วได้เวลาไหนมากวาดวัดท่านก็มา แล้วได้เวลาไหนที่มาเดินจงกรมท่านก็ทำครั้งที่ยังเป็นพระใหม่เนี่ย มันจะยังไม่มีมานะทิฏฐิอีโก้เยอะ แล้วมันจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วมันจะมีหิริโอตตัปปะ มันจะสามารถทำกรรมฐานเนี่ย เจริญมันจะเห็นได้ชัดเลย แล้วตัวของท่านนั่นแหละ ท่านจะรู้ด้วยตัวของท่าน ท่านก็ได้เล่าให้ฟัง ท่านก็ได้พูด พอพรรษามันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันนิ่งนอนใจแล้วก็คือมันบอกว่าไม่เป็นไร คือเขาเรียกว่ามันย่อหย่อนให้กับกิเลสตัณหา ถ้าตราบใดอริยมรรคหมายถึงว่ามรรคผลนิพพานยังไม่เกิดขึ้นในใจอย่างเงี้ย หรือยังไม่สามารถถึงพระอรหันต์ได้อย่างเงี้ย เราจะย่อหย่อนไม่ได้เลย ครั้งที่เรามาบวชใหม่ๆ เรามีความอ่อนน้อมยังไง เราก็จะต้องอ่อนน้อมอย่างนั้น แล้วยิ่งอ่อนน้อมยิ่งยิ่งขึ้น แล้วระเบียบที่เราเคยทำยังไง เราต้องทำอย่างนั้นให้มันยิ่งยิ่งขึ้น ความรู้ที่เราได้ศึกษามาเนี่ย เราน้อมมาใส่ตน แล้วเราก็จะเคารพพระธรรมวินัยยิ่งยิ่งขึ้น ถ้าเราทำได้อย่างเงี้ย ธรรมะเนี่ยมันจะเจริญขึ้นในใจเรื่อยเรื่อย แล้วตัวเรานี่แหละจะรู้ด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราสร้างเหตุถูก แต่นี้ในหลายๆท่านอย่างเงี้ย ท่านได้เล่าให้ฟังก็คือ บางทีท่านตั้งใจจะจับโทรศัพท์ดูธรรมะแค่นิดหนึ่ง แต่จริงๆแล้วท่านดูธรรมะแค่แบบเขี่ยผ่านอย่างเงี้ย เสร็จแล้วท่านก็ไปเรื่องทางโลก พอไปเรื่องทางโลกเสร็จแล้ว มันก็ยืดเยื้อกินเวลาไปสอง สาม สี่ชั่วโมง ในหลายๆชั่วโมง แล้วมันก็รับเรื่องต่างๆเข้ามาเรื่องเขาทะเลาะกันเรื่องในเศรษฐกิจบ้านเมืองเรื่องต่างๆนานาที่เป็นเรื่องอกุศลเข้ามาแล้วท่านก็ไม่ได้ทำกรรมฐานท่านก็ไม่ได้เจริญสติท่านปล่อยให้ใจของท่านเนี่ยไหลไปกับเรื่องในอดีตในอนาคตอย่างเงี้ย แล้วตัวท่านก็ฟุ้งซ่าน แม้พรรษาท่านจะผ่านไปมาก ท่านก็ตั้งใจไปอยู่ในป่าก็ดีตรงที่ไม่มีคลื่นก็ดีท้ายที่สุดท่านก็ดิ้นรนออกมาหาตรงที่มันมีคลื่นแล้วก็ออกมาอยู่ที่ที่ที่เจริญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าหากเราใช้เป็นเราเอามาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกแบ่งเวลาเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงหรืออาจจะเช้าชั่วโมงครึ่งเย็นชั่วโมงครึ่งแต่หลักนี้ให้มันอยู่ในธรรมในวินัยเนี่ย ธรรมะเนี่ยมันจะมีแต่เจริญขึ้นเหมือนในสมัยที่เรายังเป็นพระใหม่เงี้ยแต่ต่างกันตรงที่ว่าเราจะฉลาดขึ้น ปัญญาเนี่ยมันจะคมขึ้นมันจะมากขึ้น แล้วเราไม่ออกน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 อกข้อวัดปฏิบัติอย่างเงี้ย มันจะเห็นความเจริญขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยตัวของเราเอง พระพุทธเจ้านี้ได้แสดงธรรมไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เวลาไหนเราควรจะทำอะไรเวลาไหนเราควรจะทำอะไรพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้หมดทุกอย่างแค่ขอให้เรามาทำตามอย่างซื่อๆเราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรไม่ดูไม่ฟังในสิ่งที่ควรไม่ฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูเราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎกไปทีละเล่มละเล่มละเล่มตามสติกำลังของตน แล้วเราก็น้อมมาใส่ตนอย่างเงี้ยมันจะเห็นแต่ความเจริญเกิดขึ้น แต่ที่เราทนไม่ไหวอ่ะเขาเรียกว่านันทิเรามันยังอ่อนเรายังยินดีแล้วเรายังพอใจอยู่ในความเพลิดเพลินแล้วเรายังพอใจอยู่ในกามคุณทั้งห้าแล้วเราก็พอใจอยู่ในเรื่องของโลก เขาเรียกว่านันทิเขาอินทรีย์มันยังอ่อนมันไม่สามารถละพวกนี้ได้มันก็จะต้องดึงไปเราออกไปแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่มีเวลามาทำกรรมฐานพอมาทำกรรมฐานเราก็ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราทำเหมือนตอนที่เราเป็นพระใหม่ที่เราเคยทำเจริญได้อย่างเงี้ยที่เราอยู่ในกรอบเราไม่ออกนอกขอบเขตอย่างเงี้ยเราอยู่ในข้อวัดอย่างเงี้ย สมาธิเนี่ยมันจะตั้งง่ายตั้งมั่นง่ายมันจะเกิดวสีง่ายแล้วก็สติเนี่ยมันจะตั้งเป็นสัมมาสติโดยอัตโนมัติได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปรับข้าศึกเข้ามาเราอยู่ในขอบเขตเราอยู่ในระเบียบพระธรรมวินัยเนี่ยความเจริญเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ ยกเว้นแต่ว่าเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเราก็ไปแพ้ภัยให้กับตัวเอง แล้วบางทีเราก็ต้องอาบัติหนักไปอยู่สังฆาทิเศษด้วยที่เราไปดูในสิ่งที่ควรไม่ดูไปฟังในสิ่งที่ควรไม่ฟังมันรับข้าศึกเข้ามาใจเนี่ยมันก็ว้าวุ่นแล้วมันก็ไปต้องอาบัติหนักๆหนักๆแล้วก็ไปอยู่ปริวาสกรรมอย่างเงี้ยมันจะหาความเจริญเกิดขึ้นไม่ได้เลยเราจะถูกมารเนี่ยเขาผูกมัดไว้ในสิ่งเหล่านี้ วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยยังมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตอนที่เป็นพระใหม่ยังไงก็จะสำรวมระวังให้ยิ่งยิ่งขึ้นแล้วน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตนสติปัญญานี่จะมากขึ้นมานะทิฏฐิก็จะลดน้อยลงแล้วก็ไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง ดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้ กันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น กว่าที่พระพุทธเจ้าจะได้สร้างสะสมบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์นี้ พระพุทธองค์ได้เสียสละอดทนอดกลั้นหาได้ยากที่พระองค์จะไม่ได้เป็นอะไร สิ่งที่พระองค์ได้นำมาแสดงนำมาบอกนำมากล่าวนี้เป็นเพียงแต่ใบไม้ในกำมือเท่านั้น สิ่งไหนมันไม่เกิดประโยชน์พระองค์จะไม่ได้นำมาพูดไม่ได้นำมาแสดง ให้เราน้อมมาใส่ตนด้วยกำลังสติของตนของตนอย่างเนี้ยไม่ออกนอกกรอบอย่างเนี้ย แต่การที่เราจะเป็นพระยะเจ้าได้อย่างเงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยพระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะสามารถทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้มันจึงจะสามารถห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาความหลงได้ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมอย่างเงี้ยคนที่เขาบวชมาหลายๆปีเนี่ยเขารู้ดีรู้ชั่วหมดแต่เขาอดมันไม่ไหว เขารู้ทุกอย่าง แต่กำลังละมันไม่มีแล้วมันก็แพ้ภัยตัวเอง แต่ถ้าเรามาเดินในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะละได้มันจะถอดถอนได้ ให้เราพิจารณาศีลของเราอยู่ทุกๆวันว่าเรารักษาศีลอะไร พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายตามสถานะของตนของตนไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนผู้อื่นมันมีสัมมาทิฏฐิมันมีปัญญานำหน้าพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ สิ่งไหนไม่ควรเราก็ไม่ทำสิ่งไหนควรพิจแล้วเราก็ค่อยทำอย่างนี้ ต่อต่อไปอย่างเงี้ยในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาวสลับกับมาเก็บกวาดวัดดูแลเสนาอาสนะซ่อมแซมเสนาอาสนะอันไหนที่มันผุพังอย่างเงี้ยมีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎก แบ่งเวลามาศึกษาพระธรรมวินัยว่าเราต้องทำอะไรเวลาตอนเช้ากลางวันเย็นกลางคืนอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้แสดงไว้หมด เมื่อเราสร้างเหตุถูกเราไม่ออกนอกกรอบอย่างเงี้ยความเจริญมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไม่ยากเลยเพราะเราเป็นผู้เดินตามพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว ต่อต่อไปเนี่ยศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบทสิบมันก็จะสมบูรณ์สติมันก็จะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันก็จะเกิดปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงเมื่อจิตดวงนี้มันผ่องใสแม้หลับแม้ตื่นเนี่ยมันเป็นอารมณ์เดียวกันมันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้จิตเนี่ยมันจะผ่องใสมันจะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง มันจะเห็นว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันล้วนแต่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปสุขผ่านมาเดี๋ยวสุขก็จะผ่านไปทุกข์ผ่านมาเดี๋ยวทุกข์มันก็จะผ่านไปไม่สุขไม่ทุกข์ผ่านมาไม่สุขไม่ทุกข์มันก็จะผ่านไป ใจมันเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันจะไม่ไปหลงในสังขารมันจะไม่ไปหลงในเรื่องราวต่างๆมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงใจมันจะเป็นกลางเป็นกลางไปเรื่อย มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดาไม่ว่าจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้เป็นนี่ มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ เมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันเพียบพร้อมอย่างเงี้ยมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเราเขามันอิสระจากอุปาทานขันธ์ห้าชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเราให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ